เอาไปช่วยอุทยาน ลงมาเนี่ยขึ้น
ถึงมา
เป็นยังเป็นยัง
น้ำมันยังลงอยู่แต่มันก็ดิน
ดีแล้วครับมันจะช่วงที่เป็นท่องเที่ยวนะ เวลามันเป็นโต ร่องจะรู้ไปมันจะลุกลง เนี่ยเลยมันไป รู้หลับต่อมามันที่อะไร มันอยู่ใกล้ ใกล้ถนนนี่เนาะ สถานที่มันแล้วมันเป็นเรียง
เบียงตั้งน่ะแล้วยกมาตั้งไปแบบ
เลยถ้าเดียวก็สวยมันไม่ให้เป็นถ้ำอยู่นี่เลยจะเป็นยุครอบแรกนะ ก็หมายเขาอยู่ในฮันปื้นนั่นเป็น
มา
ไม่ใช่ได้ยัง
ไปไหนว่าหัวหน้าต้อมผมได้
มันจะลุกมาแบบก้อนนี้นี่มันจะลุกมา
แผ่นดินไหว 1.8 มีเปอร์เซ็นต์หลายนี่หินปูนแตก
เกิดจาก ความรุนแรงหรือเปล่า
ไปแล้ว
ฮะ
ประธานน้ำตกเนี่ยมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วครับครับขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับเดี๋ยว เพราะว่า ตัวมันเป็นเพราะมันอะไรเนาะ เดี๋ยวที่เขาขึ้นไปวิเคราะห์พอต้องบนว่ามัน ครับต้องมีความปลอดภัย
ครับเป็นหินปูนนะครับอาจจะเกิดการทรุดตัวครับทำให้ดินถล่มซึ่งตอนนี้อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเราได้ทำการปิดประกาศนะครับ งดการท่องเที่ยว ในบริเวณน้ำตกธารทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับก็คงจะดำเนินการจัดการในลำดับต่อไปครับนี้ ก็จะขึ้นสำรวจกับท่าน นายกนะครับ อบต.นะครับว่า มีพื้นที่เสียหายเท่าไหร่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
มีความเสี่ยงไหมเนาะ
ครับก็ จะร่วมกับเจ้าที่นะครับวิเคราะห์ความเสี่ยงว่าจะเกิดการถล่มอีกหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้เกิด น้ำตกถล่มลงมาเนี่ยครับเราก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาตรวจสอบข้อมูลที่เท็จจริงนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับผม